สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดธาตุดิน ธาตุดินคือคนที่เกิดราศีพฤษภ กันย์มังกรเนาะ ประจำเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะดูกันในเรื่องของความรักคนที่เกิดธาตุดินนะคะ ลักษณะของคนที่เกิดธาตุดินเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ เป็นผู้เป็นคนดีมีน้ำใจ เป็นคนที่ อ่า ไม่ยอมใคร ยอมใครไม่เป็น เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความมั่นคง มีความ มาก เขาเรียกว่าอะไร ถ้าจะทำอะไรแล้วเขาเป็นคนทำอะไรทำจริงอ่ะ เป็นคนที่หนักแน่น เออ เขาเป็นคนที่หนักแน่น เขาเป็นคนที่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก หรือจะเป็นในเรื่องของการงานเนาะ เขาจะใช้ชีวิตแบบมีระเบียบแบบแผน เป็นคนที่มีกฎเกณฑ์ ทำอะไรเนี่ยเขาจะทำด้วยความรอบคอบอย่างที่สุด เขาจะเป็นคนที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ รวมถึงคนที่ รวมถึงเป็นคนที่มีความยุติธรรม มีเหตุมีผลนะ คนธาตุดินน่ะ อืม เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง จนบางครั้งเรานึกว่าเขาแบบเข้าถึงยากอะ เป็นลักษณะของคนที่นิ่งอะ ดูนิ่งจนเราเข้าถึงยากแบบนั้นน่ะ แต่เขาเป็นคนที่ เอ่อ ถ้าได้ ถ้าได้เจ็บ ถ้าได้เจ็บ กับอะไรแล้วอะ เขาเหมือนเขาจะจำอะ เออ เจ็บแล้วจำประมาณนั้นน่ะ <coughs> เป็นคนที่มุ่งมั่น ต่อหน้าที่การงานของตนเองเป็นอย่างมากนะ เป็นคนที่ธาตุดินอะเนาะ นึก นึกลักษณะของคนที่ดินน่ะ นึกลักษณะของดินออกเนาะ เขาจะเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น มั่นคงประมาณนั้นน่ะ อืม เรามาดูการความรักของคนเกิดธาตุดิน มังกรกันย์พฤษภในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูกัน ว้าว The Empress นะ The Empress คือไพ่ของราชินี ความมั่งคั่งมั่นคง เป็นราชินี อยู่มีกิน มีเหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ เป็นลักษณะของคนที่มีเมตตา จิตใจดี อบอ้อมอารี งาน ถ้า ถ้าเป็นลักษณะของงาน คืองานจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ลักษณะ The Empress เป็นลักษณะของความที่ มีลักษณะของคนที่มีความเป็นแม่สูงอ่ะ มีความอบอ้อมอารี ใจดี มีน้ำใจเนาะ ลักษณะของคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เงี้ย ความรักของคุณคือความรักที่ดี คุณมีลักษณะของการที่กำลังจะได้เป็นแม่สูงด้วยนะ ช่วงนี้เนาะ ถ้าใครคิดอยากตั้งครรภ์ก็จะได้นะ ช่วงนี้นะ เป็นเกณฑ์ของการได้ประสบความสำเร็จในเรื่องการมีลูกมีบุตร แต่ว่าอยากให้คุณแบบว่าพักผ่อนเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ นอนเยอะๆ มาดูกันต่อ Queen of Swords Queen of Swords เป็นลักษณะของคนที่เด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด ทำอะไรทำจริง เป็นลักษณะของคนที่ตัดสินใจอะไรไปแล้วเนี่ย เขาจะทำด้วยความมั่นคง ทำด้วยความเด็ดเดี่ยวของเขา มันเป็นลักษณะของเหมือนดาบที่ตั้งตรงอยู่เนี่ย เป็นลักษณะของคนที่ เด็ดขาดอะ เป็นลักษณะของหญิงแกร่งหญิงเก่งก็ได้นะ หรือเป็นคนที่สามารถพึ่งตนเองได้ ไม่ต้องมีใครฉันก็อยู่ได้ด้วยตนเองประมาณนั้นน่ะ หืม ห้าไม้ ห้าไม้ช่วงนี้ให้ระวังอารมณ์ของตนเองอย่าวู่วาม ทำอะไรให้มีสติ ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างกับคู่ของเรา ระวัง จะทำอะไรก็คิดรอบคอบให้ดีๆเนาะ อืม เก้าถ้วย ไป เออ สิบถ้วย ขอโทษค่ะ สิบถ้วย สิบถ้วยเป็นลักษณะของการ มีสุขสมหวัง มีใครบางคนอาจจะได้แต่งงาน เนี่ย กำลังจะได้แต่งงาน หรือมีใครบางคนอาจจะ มีความสุข มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับ ลูกหลานบริวาร พี่น้อง เป็นครอบครัวใหญ่ เป็นครอบครัวที่อยู่แล้วอบอุ่น มีโชค มีลาภ มีสิ่งดีๆ ในเรื่องของความรักความอบอุ่นกำลังจะเข้ามาหาคุณนะ คนเกิดธาตุดินนะคะ มังกรกันย์พฤษภเนาะ ว้าว Page of Pentacles เหมือนถ้าใครบางคนที่กำลัง เอ่อ รอ ข้อมูลข่าวสารใดๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน คุณก็จะได้รับเนาะ หรือใครบางคนอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าคุณเข้ามาหา เข้ามาติดต่อ เข้ามา สานสัมพันธ์ด้วยเนาะ คนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ <coughs> การเงิน การลงทุน ทำงานที่เกี่ยวกับ นักบัญชี ที่เกี่ยวกับพวกเงินเงินทองทอง อะไรประมาณนี้นะ คุณกำลังจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเจอเขานะ <coughs> Knight of Pentacles เป็นนี่เด็กถือเหรียญ นี่อัศวินถือเหรียญ การเงินของคุณจะมั่นคงนะ เงินที่คุณรออยู่มันกำลังจะเข้ามานะ แต่มันจะเข้ามาอย่างช้าๆ ค่อยๆมา เปรียบเสมือนความรักก็เหมือนกัน รักที่คุณรออยู่มันกำลังจะเข้ามา เข้ามาอย่างช้าๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เหมือนแบบถ้าใครบางคนที่แบบได้ศึกษาเรียนรู้ใจกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือคนที่อายุ เท่ากับคุณนะ คนนี้เขาเป็นคนที่มีระเบียบมีแบบแผนเป็นลักษณะคล้ายๆคุณ วางแผนทุกๆอย่าง ทำอะไรด้วยความ มั่นคง เป็นลักษณะของคนที่มองการไกล มองไปในอนาคตเนี่ย ลักษณะของคนที่วางแผนในเรื่องของการเงินมาแล้วเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือในเรื่องของการเงิน เขาจะใช้ <coughs> ในเรื่องของ ความคิด ความคิดที่จะค่อยๆเป็น ค่อยๆไปประมาณนั้นนะ ว้าว The Lover เห็นไหม ความรักดีๆกำลังจะเข้ามาจริงๆด้วยแหละ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีเสน่ห์ทางวาจา พูดแล้วได้เงิน เดี๋ยวนะ เราเห็น <coughs> บางคนเขาจะคิดมากในเรื่องของ <laughs> รูปภาพอะ รูปภาพมันไม่ค่อยน่ารักเนาะ ช่วงนี้เหมือนเขา เราปิดไว้หน่อยแล้วกันเนาะ The Lover นะคะ The Lover เป็นลักษณะของคนมีเสน่ห์ The Lover เป็นลักษณะของคนที่กำลังจะได้พบรักด้วย <coughs> จะได้พบคู่ จะได้พบคนที่ถูกใจในช่วงนี้นะ ว้าย เก้าดาบ เก้าดาบเป็นลักษณะของคนที่คิดมาก คิดเยอะ มีปัญหารุมเร้า ทำให้คุณช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้พักผ่อน นอนไม่หลับ คิดเยอะ เนี่ย เขาอยากให้คุณพักผ่อนนะ แต่คุณคิดเยอะไปแล้ว ใครบางคนอาจจะไม่ค่อยได้นอน ไม่ค่อยได้พักผ่อน มัวแต่ทะเลาะกับใครอยู่หรือเปล่า หรือคุณอาจจะติดซีรีส์หรือทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งเนี่ย พอคุณไม่ได้พักผ่อนเนี่ย ปัญหามันก็จะตามมาในเรื่องของสุขภาพเนาะ ให้ระวังนะคะ ปัญหาในเรื่องของปวดหัวไมเกรน อืม บางคนอาจจะเป็นเยอะเนาะ ให้ระวัง เนี่ย อ่า four of four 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 of swords ขอโทษนะคะ four of swords เขาบอกว่าให้คุณพักผ่อน ให้คุณผ่อนคลาย นอนหลับก็ได้ นั่งสมาธิก็ได้ แล้วทุกอย่างมันจะแบบว่าโปร่งโล่งสบาย ปัญหาที่คุณแก้ไม่ได้ ปัญหาที่คุณคิดมากอยู่ คุณจะรู้วิธีทางแก้ไข คืออยากให้คุณมีสติ มีสติมากๆในช่วงนี้ หรือพักผ่อน ผ่อนคลาย ไป อ่า ทำอะไรที่แบบบำบัดตัวเองอะ ให้แบบตัวเองรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเนาะ ปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะ สำหรับคนที่กำลังมีปัญหาให้คิดมากอยู่นะ ในช่วงนี้นะ มาดูอีกใบหนึ่งนะ <coughs> ว้าว Six of Cups Six of Cups เป็นลักษณะของเพื่อนเก่า คนเก่า เพื่อนสมัยเด็ก เพื่อนข้างบ้าน มีใครบางคนอาจจะได้พบกับเพื่อนเก่าในช่วงนี้ คนที่เคยรู้จักกันสมัยเรียน หรือบางคนอาจจะรักเก่าหวนคืนก็ได้ <coughs> The Lover เนี่ย The Lover เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้เป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่าเนาะ คนนี้เขาเป็นคนที่มีความผูกพันกันมาตั้งแต่สมัยก่อน อาจจะเป็นคนที่เคยเลิกลากันไปแล้วเนี่ย ช่วงนี้มันอาจจะมีโอกาสได้กลับมา กลับมาเจอกัน กลับมาพบกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าได้จะได้กลับมารักกันหรือเปล่าเนาะ ก็ต้องดูอนาคตอีกทีเนาะ เพราะว่า The Lover เขาเป็นลักษณะของคนที่ได้พบกับคนที่ถูกใจ คนที่ถูกใจมันก็น่าจะเป็นคนที่เข้ามาใหม่หรือเปล่าเนาะ หรืออาจจะมีลักษณะของการวนเวียน การได้รับข้อมูลข่าวสารจากคนเก่า เนาะได้รับรู้อะไรบางอย่าง กับคนคนเก่าๆ แฟนเก่า คนที่เคยเลิกลากันไปแล้วเนี่ย เหมือนคุณจะได้รับรู้ข่าวสารข้อมูลจากเขา มันทำให้คุณคิดมาก แต่พอคุณรู้แล้วคุณก็คิดมาก คุณก็นอนไม่หลับ คุณก็มาถกเถียงกับตัวเองว่าจะเอายังไงดีเนาะ โอเคนะคะ จริงๆแล้วตัวตนของคุณดีมากนะ The Empress เนี่ยคุณดีมากนะ คุณมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บความรักของคุณก็ดีนะ ในตอนนี้ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้ว รักที่คุณเจอเจอในครั้งนี้ดีนะ คุณจะเป็นรักที่จะมา เขาเรียกว่าอะไร สร้างความสุขความสมบูรณ์แบบในการมีครอบครัวให้กับคุณนะ นะ โอเคนะคะ คนที่เกิด ธาตุดิน มังกรกันพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ รับไว้แต่พลังงานดีๆเนาะ อันไหนที่ฟังแล้วมันไม่ดีก็คิดว่าเป็นแนวทางในการแก้ไขและปฏิบัติเนาะ ถ้าไม่เชื่อไม่รับไปก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะคะ ใครที่อ่านแล้ว เอ่อ ฟังแล้วไม่ใช่อ่านแล้ว ฟังแล้วถูกใจ อยากจะ อ่า ขอบคุณก็สามารถกดปุ่มขอบคุณที่ปุ่มแตงด้านล่างได้นะคะ หรือช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ถือเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty จ้า